เก็บเงิน 10,000 20,000 30,000 ไว้ทำทุนได้เลยครับ ออกรถกับที่เต็นท์เราไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องมีเงินดาวน์ไม่ต้องมีเงินจอง คันนี้นะครับ D-Max ปี 2019 ตัวนี้ของเราเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนอยากจัดทรงโหลดเตี้ยของที่เต็นท์เราก็สามารถโหลดให้ได้ลูกค้าเหมือนกันเดี๋ยวมาดูเก๋งนิดนึงครับ คันนี้ครับนิสสันอเมร่าปี 2015 ผ่อนเริ่มต้น 5,000 กว่าบาท ต่อไปก็จะเป็น Toyota Vios ปี 2015 ผ่อน 6,000 กว่าบาทครับผม ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกเลยครับ สามารถจัดได้ทุกอาชีพ Toyota Yaris ปี 2014 ตัวท็อป คันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ต่อมาก็จะเป็น Vios ปี 2013 ราคาอยู่ที่ 289,000 ตัวนี้ผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทครับ ขยับเข้ามาก็จะเป็นตัวปีใหม่หน่อย ก็จะเป็น Nissan March ปี 2018 เกียร์ออโต้ คันนี้จะผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาทครับ หรือจะเป็นรถเล็กอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นของ Honda Brio ปี 2014 เกียร์ออโต้ คันนี้ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออก ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทเอง ลูกค้าคนไหนที่สนใจคันไหนสามารถทักแชทมาที่ทางเพจ หรือว่า @789center ได้เลยนะครับ ทุกคันของเราสามารถฟรีดาวน์ได้เลย ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจองครับผม